ฟาง ปาริฉัตร จับประเด็นดัง เล่าสู่กันฟังทุกหกโมงเย็น จันทร์ถึงศุกร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มาพบกับฟางปริชัดพรหมปัญญากับรายการ ฟางจับประเด็นดังประจำวันที่ เอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ก็ยังเริ่มต้นกันด้วยข่าวของการเมือง การชุมนุมขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกลุ่มราษฎรที่ต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดปรากฏการณ์เปิดเกมรุกใหม่ๆ จากศูนย์อำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงของฝ่ายรัฐบาล โดยการเสริมทีมโฆษกสาวเข้ามาร่วมในการแถลงข่าว และยกประเด็นการชุมนุม ได้สร้างความเดือดร้อนวิตกกังวลของประชาชนกรุงเทพมหานครขึ้นมาชูแล้วค่ะ ในการแถลงข่าวของกองอำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ตอนสายวันนี้ นางสาวกัณณัฐ ภาธรสืบนุกูล โฆษกกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง เข้ามาร่วมในการแถลงข่าวเป็นวันแรก โดยได้แถลงถึงภาพรวมของการชุมนุมเมื่อวานนี้ จากการตรวจสอบพบการชุมนุมจุดหลักๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าและเดอะมอลล์บางแค ซึ่งมีการรวมกลุ่มแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ แต่ไม่มีเหตุร้ายแรงอันใดค่ะ ส่วนในพื้นที่ต่างจังหวัด พบประมาณ ยี่สิบสอง จุดทั่วประเทศ และเริ่มพบการแสดงออกของกลุ่มที่มีความคิดเห็นต่าง ส่วนใหญ่จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ความจำเป็นต้องในการดูแลความสงบเรียบร้อยของการชุมนุมในช่วงที่ผ่านมา ต้องปิดระบบขนส่งสาธารณะ เช่น รถไฟฟ้า บี ที เอส รถ เอ็ม อาร์ ที ต้องปิดระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน ป้องกันเหตุทะเลาะวิวาท จนเกิดเหตุไม่คาดฝัน หรือสร้างความเสียหายต่อระบบขนส่ง การชุมนุมต่อเนื่อง เริ่มส่งผลกระทบการสัญจรของประชาชนทั่วไป และทำให้ประชาชนบางส่วนเกิดความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิต หรือออกไปจับจ่ายใช้สอย เกรงว่าจะสร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ ซึ่งรัฐบาลกำลังเร่งหาทางออก โดยการเตรียมเปิดประชุมรัฐสภา สมัยวิสามัญเพื่อลดแรงกดดันในสังคม โดยเปิดให้ผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลทำหน้าที่รับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ก่อนนำเสนอต่อที่ประชุมสภา เพื่อหาทางออกร่วมกัน เพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งในประเทศค่ะ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันกรรณณัฐ ภาธรสืบนุกูลในนามของโฆษกกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงหรือว่ากอรช วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะที่จะสื่อสารข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะในบทบาทของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆวันนี้มีประมาณ สี่ สี่ห้า ประเด็นนะคะที่จะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้ทราบกันนะคะ ประเด็นแรกขออนุญาตเริ่มถึงภาพรวมการชุมนุมของเมื่อวานที่เกิดขึ้นหลังจากมีการนัดหมายกันผ่านทางโลกโซเชียลต่างๆโดยเฉพาะ Twitter นะคะตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงเป็นต้นไปแล้วก็มีการนัดรวมตัวกันโดยประมาณเนี่ยก็ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาไปเรื่อยๆนะคะมีหลายจุดจุดหลักสำคัญเมื่อวานนี้ที่หลายคนน่าจะได้ติดตามกันอยู่ก็คือจุดของเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะแล้วก็ที่เดอะมอลล์บางแคซึ่งทั้งสองจุดนี้เนี่ยนะคะก็ไปยุติในช่วงเวลาประมาณสัก ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณนั้นแต่ว่าความสำคัญของสองจุดนี้ก็คือว่า ค่อนข้างที่จะมีผู้คนหนาแน่นจนกระทั่งทำให้เส้นทางสัญจรต่างๆเนี่ยมันไปกระทบกับการสัญจรของพี่น้องประชาชนนะคะอย่างที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเองก็รถเดินผ่านได้เพียงหนึ่งช่องทางเท่านั้นนะคะหรือแม้แต่ที่เดอะมอลล์บางแคเองเนี่ยก็คนก็ล้นออกมามีการปิดการจราจรในบางช่วงเวลาด้วยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นพอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยก็สามารถเดินการจราจรได้ตามปกตินอกจากนั้นก็จะกระจายไปตามจุดต่างๆนะคะอย่างเดอะมอลล์บางกะปิเซ็นทรัลพระรามสองแยกสาธุประดิษฐ์แยกอุดมสุขแล้วก็ บี ที เอส ในจุดต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งภาพรวมของการรวมกลุ่มกันเมื่อวานนี้ก็เป็นลักษณะของการออกมาแสดงสัญลักษณ์นะคะถ้าชูสามนิ้วต่างๆมีการร้องเพลงชาติในบางจุดมีการร้องเพลงอื่นๆที่แต่ละกลุ่มมองเห็นว่าสมควรที่จะเป็นการแสดงจุดยืนของพวกเขานะคะไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงแต่อย่างใดนะคะพอถึง
และสำหรับประเด็นต่อมาเป็นอีกหนึ่งข่าวของความน่ารักของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้แถลงถึงประเด็นของวานนี้ที่กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ฝ่ายตำรวจตามทันทุกอย่างโดยมีการแฝงตัวจากเจ้าหน้าที่เข้าไปอยู่ในเทเลแกรมค่ะ และนั่นก็เป็นอันว่าตำรวจพอใจกับฉายาใหม่ คือม็อกค่า ม็อกค่าคือตำรวจค่ะ มากกว่าฉายาตำรวจแตงโมที่ถูกใช้มาแล้วหลายปี และนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักท่ามกลางสถานการณ์การชุมนุมตึงเครียด สำหรับกรณีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอระงับการเผยแพร่ข่าวสารของสื่อออนไลน์ ห้า สำนัก ประกอบด้วย Voice ที วี The Reporter The Standard ประชาไท ดอทคอม เยาวชนปลดแอก เนื่องจากฝ่าฝืนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดย Voice ที วี เป็นสำนักข่าวแรกที่โดนสั่งปิดไปแล้ว และทางด้านศาลอาญามีคำสั่งคำร้องของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เรื่องขอปิดแพลตฟอร์มสื่อออนไลน์ที่ยื่นมาเนื่องจากคำร้องดังกล่าวไม่แสดงเหตุชัดเจนในความผิด และรัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติคุ้มครองสื่อในการนำเสนอข่าว ซึ่งคำสั่งปิดก่อนหน้านี้เป็นการปิดทุกแพลตฟอร์มของสื่อ เมื่อพิจารณาแล้วไม่ถูกต้อง จึงมีคำสั่งให้ยกเลิกคำร้องค่ะ และนี่เอาเป็นว่าทั้งห้าสำนักไม่โดนสั่งปิดแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สื่อมวลชนจะต้องมีเสรีภาพในการนำเสนอข่าวค่ะ และสำหรับประเด็นต่อมานะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายยุทธศักดิ์ สุภาสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่านักท่องเที่ยวกลุ่มแรกจากเซี่ยงไฮ้ ประเทศจีนจำนวน สี่สิบเอ็ด คน จะต้องดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ต่อด้วยการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า และเข้าสู่สถานกักตัวที่รัฐบาลได้จัดไว้ให้ค่ะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดชลบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดภูเก็ต และเกาะสมุยค่ะ ทั้งหมดเป็นมาตรการเดียวกันที่รับคนไทยจากต่างประเทศกลับมายังไทย ส่วนรายละเอียดสถานที่ท่องเที่ยวหลักคือทะเล ส่วนกลุ่มที่สอง เป็นนักท่องเที่ยวประเทศจีนเช่นกันค่ะ มาจากกวางโจว บินลงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ประมาณกว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนจะมีแอปพลิเคชันติดตัว นั่นก็คือหมอชนะ ติดตามตัวแบบเรียลไทม์กันเลยทีเดียว หลังจากรับนักท่องเที่ยวสองกลุ่มนำร่องแล้ว จะมีการประเมินขยายผล ซึ่งอาจจะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวหรือมาตรการต่างๆต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตาม เรื่องสถานการณ์การชุมนุมนั้น คาดว่าจะยังไม่มีผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวที่เข้ามายังประเทศไทย เพราะจุดหมายหลักของนักท่องเที่ยวนั้นคือพื้นที่ต่างจังหวัดค่ะ สำหรับอีกหนึ่งประเด็นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจตรีธานินทร์ กันภัย ฝ่ายสอบสวน สถานีตำรวจพานทอง จังหวัดชลบุรี ได้รับแจ้งมีเหตุรถกระบะพุ่งชนบ้านข้างถนน เลียบคลองชลประทาน จึงรีบไปตรวจสอบ พร้อมกู้ภัยจตุรธรรมประทีปพานทอง ที่เกิดเหตุพบเป็นบ้านทำแบบเพิงพัก ไม่มีเลขที่บ้าน หมู่สอง ตำบลพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี สภาพด้านหลังมีรถกระบะอีซูซุ ดีแม็กซ์สีดำ ชนทะลุบ้าน สภาพหน้ารถพังยับ กระจกแตกบริเวณหลังคา มีที่นอนมุ้งและพัดลมกองอยู่ค่ะ จากการสอบสวนนายอนิรุทธ เหล็กนวล อายุ สามสิบสี่ ปี เจ้าของบ้าน เล่าด้วยอาการที่ตกใจว่าตนกำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงโครม เสี้ยววินาทีนั้นตนก็หมุนเหมือนบ้านกลิ้งไปมาเลยทีเดียว ด้วยความตกใจจึงลุกขึ้นมาดูก็พบว่าตนนอนอยู่บนหลังคารถกระบะแล้ว พอตั้งสติได้ก็รีบลงมาดู ตนก็พยายามเปิดประตูและเรียกคนขับที่อยู่ในรถกระบะนั้นสักพัก คนขับก็ได้สติแล้วหาทางลงรถ พอมีคนผ่านมาจึงได้พาตัวคนขับไปส่งยังโรงพยาบาล ส่วนตนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยแค่เคล็ดขัดยอก และทางด้านของตำรวจได้ให้คนขับรถกระบะรักษาตัวให้หายดีก่อน เพื่อจะได้สอบสวนเพิ่มเติมถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น และจะได้ดำเนินตามคดีต่อไปค่ะ และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นที่ทำเอาแฟนคลับสร้างความประทับใจอย่างมากสำหรับสองพ่อลูกที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นเวลานาน ล่าสุดไมค์พิรัชต์ก็ออกมาเผยภาพแรกที่ได้ถ่ายไว้กับลูกชายน้องแม็กเวล หลังจากได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นภาพที่คุณพ่อและคุณลูกเล่นกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งน้องแม็กเวลก็ปีนหลังคุณพ่อเล่นแถมหนุ่มไมค์ยังบอกอีกว่าลูกชายนั้นอ้อนให้ตนอุ้มตลอดทั้งวันเลยค่ะ แทบไม่ยอมลงเลย สองคนพ่อลูกตัวติดกันแบบแทบจะรวมร่างกันอยู่แล้วค่ะ และนี่ก็ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเต็มเลยว่า คุณพ่อคุณลูกคู่นี้น่ารักมาก เป็นภาพที่ทุกคนรอคอยกันมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นนี้ บอกเลยว่าฟางต้องขอพูดคำว่าโอ้แม่เจ้าเลยทีเดียวสำหรับสาวจิ๊บปกฉัตร ที่มีการโพสต์ภาพออกมาบนอินสตาแกรมของตัวเองโดยการใส่บิกินี่ชุดว่ายน้ำสีดำที่แหวกอกทะลุทะลวงเห็นหุ่นเป๊ะปังทุกอย่างเลยค่ะด้วยความแซ่บของภาพที่มีเยอะมากจึงเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกภาพไหนลงดีจิ๊บปกฉัตรก็เลย ขอลงรูปทั้งหมดเก้าเซตให้ทุกคนได้ชมในอินสตาแกรมของเธอด้วยค่ะ สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้ก็เป็นไปตามที่กองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครแถลงข่าวในตอนเช้าวันนี้ว่าได้ปรากฏการเคลื่อนไหวของประชาชนที่เห็นต่างกับฝ่ายกลุ่มราษฎรปรากฏมากขึ้นเช่นร้านขายเนื้อย่างย่านวัดสิงห์ถนนเอกชัยซอยสี่สิบสามเขตจอมทองกรุงเทพมหานครได้ติดป้ายไม่ขายคนจาบจ้วงในขณะเดียวกันการชุมนุมของประชาชนใส่เสื้อเหลืองปกป้องสถาบัน ได้เกิดขึ้นอีกครั้งในหลายจังหวัดค่ะเช่น ที่สวนเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ในขณะที่ประชาชนอำเภอสุไหงโกรกจังหวัดนราธิวาสได้จัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่ใส่เสื้อเหลืองเดินขบวนไปตามถนนกลางเมืองและที่สุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์ก็มีกิจกรรมใส่เสื้อเหลืองจำนวนคนมากมายค่ะ ซึ่งหากท่านผู้ชมอยากติดตามข่าวสารและดูรูปดูคลิปก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เพจเชียร์ลุงได้เลยค่ะ ในส่วนของความเคลื่อนไหวของคณะราษฎรก็ได้มีการโพสต์ใน Facebook เยาวชนปลดแอกและ Facebook แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนัดหมายให้มารวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้และมีการแจ้งสถานที่ในต่างจังหวัดอีกหลายแห่งค่ะ สำหรับเพนกวินและรุ้งปนัสยาที่ตำรวจสถานีตำรวจชนะสงครามอายัดตัวไว้ดำเนินคดีวันนี้ในตอนเช้าวันนี้ตำรวจได้นำตัวสองคนไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังซึ่งศาลมีคำสั่งรับฝากขังและมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวค่ะ ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคณะนักข่าวได้ถามท่านที่ทำเนียบรัฐบาลในตอนบ่ายวันนี้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ท่านเครียดหรือไม่ท่านตอบกลับมาว่าไม่เครียดชินแล้วอยู่มาห้าปีชินแล้วเครียดจนชินแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของฟางก็หมดลงแล้วฟางและทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ท่านจะไม่พลาดข่าวเด่นข่าวไวกระแสดัง เมื่อท่านติดตามศูนย์ข่าวพลเมือง โดยฉลามเขียว และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้